โอ้ คุณผู้ชมครับ อีกแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นสงกรานต์จะมาเยือนแล้วเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินปะ
ค่ะ
พร้อมยังอ่ะ
เร็วม
พร้อมยังอ่ะวัย
โอ้โห
าก
รุ่นพร้อมยัง
นะมันเร็วมากบางคนถามว่าทำไมมาพูดถึง
วัยรุ่นพร้อมมาก
เอส ทู โอ ตอนนี้น่าจะพูดใกล้สงกรานต์มันจะเริ่มแล้วครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
งานสงกรานต์ที่ใหญ่ที่สุดจากปีที่แล้วปีนี้จัดกันอีกครั้งหนึ่งสามวัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนนี้นะครับ ที่ Show Disis Oasis Arena พระราม เก้า นั่นเอง ตอนนี้ Line up ของดีเจระดับโลกมาเมืองไทยกันหมดเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ต้องบอกว่าวันที่ สิบสาม ดูเว็บไซต์นะฮะ เอส ทู โอ เฟสติวัล ดอท คอม เพราะว่านี่คือที่เดียวที่คุณจะสามารถหาซื้อบัตรได้นะครับ
ค่ะ
มีดีเจชื่อดังอย่างนิกกี้โรเมโรนะครับ มีวินัยวูฟแพ็กยิฟวีอันนี้พูดถึงวันที่ สิบสี่ วันที่ สิบห้า Afro Jack มาพร้อมกับทีมงานของเขาทั้งหมดเลย
อือหือ
ส่วนวันที่ สิบสาม เนี่ยมีดีเจชื่อดังอย่างดิโอโรเจ้าแพนด้า
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็แม็กเจ
ค่ะ แม็กเจนี่ถ้าเกิดว่าสาย อี ดี เอ็ม เนี่ยจะรู้นะคะ จะเรียกเขาว่ายีราฟ เพราะอะไรคอยาว
คอยาว
ใช่
นะครับ
ใครอยากเจอเขาวันที่ สิบสาม ค่ะ
เราอยากให้คุณซื้อบัตรล่วงหน้าก่อนเลย เพราะว่าบัตรราคา presale ซึ่งจะถูกกว่าราคาปกติเนี่ยจะหมดแล้วในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
จะหมดแล้วจริง ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะซื้อบัตรราคาถูกเนี่ยต้องรีบเลย อย่าไปซื้อใกล้ ๆ วันนะคะ เตรียมพร้อม เตรียมร่างกายให้พร้อมไว้เลยดีกว่า
เข้าไปที่ เอส ทู โอ เฟสติวัล ดอท คอม เท่านั้นนะครับ
ค่
ครับผม
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน
ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกดเลย
เข่าก็พอ
กดตรงลูกอะฮะ
ครับกด
ค่ะเดี๋ยวลูก
ตรงนี้ตรงนี้
เลยครับ
ตกใจ
ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe เลยครับกด
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ